สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สู่ขู่สู่คน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 29นะครับ เดือนธันวาคมพ.ศ. 2564ครับผม มื้อนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่ง งัวอยู่คอกเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็สิมี ถึงคลิปงัวคลิปควายนำเสนอให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเนาะครับเนาะ ถึงงัวถึงควายนะครับ แม่นี่ผสม CY096 ไว้ครับนี่ มีใบมีหลอดให้นะครับเด้อ ในด้านขาทกขาถอน จากเจ้าของเพิ่นรับประกันให้นะครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ <coughs> ขาทกขาถอนรับประกัน หางมกหางดอกรับประกัน อันนี้ครับหูเพิ่นแบงน้อยหนึ่งบินน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ ผ่านการมีลูกมาแล้ว2 ตัวนะครับเด้อ งัวแม่นี่ หางเทียกับสับสนเนาะครับเนาะ ทายทั้งงัวทั้งควาย เดี๋ยวกับควายเดี๋ยวกับงัวอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวได้ก็คือ แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ่งอยู่นะครับเนาะ ว่าโอ้ งัวตัวนั้นก็จังเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ แม่นี่เพิ่นเปิดไว้ 85,000นะครับเด้อมีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ทั้งใบทั้งหลอดมีให้ครับผม <coughs> ความสูงก็455บวกขึ้นไปนะครับ ความสูงนะครับเนาะ ในด้านขาทกขาถอนหางมุกหางดอก จากเจ้าของเพิ่นเลยนะครับเด้อเพิ่นรับประกันให้เนาะครับเนาะ ท้ายคลิปผมจังสิขอเบอร์โทรจากเจ้าของเพิ่นให้เนาะครับเนาะ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยครับนี่แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ พุ่นนะครับตะนอกเพิ่นก็พุ่นนะครับ ตั้งจอก็ จอมเพิ่นก็อยู่ ใกล้ๆตะนอกดีเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็นั่นแหละครับ ตามตำรับโบราณของเฮาเลยเนาะครับเนาะตรงนี้ก็ได้ เปิดไว้กับ 85,000 ย้ำให้แฟนเพจแฟนคลับฟังอีกเทื่อนึงครับผม จะสาวแม่นั่นขุดเขาไว้ก็เพิ่นเปิดไว้ว่าหลายเด้อครับเด้อ ก็จังโทรหาเพิ่นนะครับเนาะอยากได้ไปทั้งคู่ก็ได้ครับผมบ่แม่นแม่ลูกกันนะครับเด้อ <coughs> แล่นเด่นดีเถอะวะเอาหน้าบ้านครับ มาเบิ่ง ควายเผือกควายดอนเนาะครับเนาะบ้านเฮาก็เอิ้นควายดอน คนไทยกับภาคกลางก็ควายเผือกนะครับ สายพันธุ์มาดีแน่นอนครับนี่ควายแม่นี่ บ้านไทยไงหนาแข้งขาเขาไง น้ำโตประคอคอไปเข็งดีครับผม นี่ขนาดว่าวัฒนอ้วนนะครับเด้อ ถ้าอ้วนๆตันจื้อเลยเนี่ยว่าเห็นข้อแล้วครับเนี่ย สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัว ลำตัวประคอคอประเข็งแข้งขาคอเข้ายังไง เผือกแม่นี่บ่ผิดหวังครับผม เพิ่นเปิดไว้140,000นะครับเด้อ140,000 บาท เบอร์โทรผมจะขอถ่ายคลิปให้นะครับเนาะจากเจ้าของเพิ่นโดยตรงเลยครับนั่นนะครับเจ้าของเพิ่น เดี๋ยวผมจะไปขอ ถ่ายทำแล้วทั้ง3 4ตัวเดี๋ยวผมจะไปขอเบอร์โทรเพิ่นให้นะครับเด้อ นั่นนะครับ เป็นควายอ่างใหญ่ๆ มาอีกแม่หนึ่งวันครับผม ตัวนั้นบ่ทันสมนะครับเนาะอีกสองแม่นี่สมไม่ละเนาะครับเนาะ แม่นี่ก็ หนาเป็นหนาครับแผ่นหลังใหญ่เป็นใหญ่ กว้างเป็นกว้างนะครับเด้อ แผ่นหลังเพิ่น <coughs> เป็นควายสาวทั้งสามตัวนะครับเด้อ แต่ว่าแม่นี่เพิ่นสมไว้เนาะครับเนาะมีใบมีหลอดให้ครับนี่แม่นี่พูดนะครับบั้นท้ายเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่ ควายอ่างใหญ่ๆหนาๆเนาะครับเนาะแข้งขาคอเขาเบิดเท่านั้นครับทางใหญ่ ตัวนี้135บวกอยู่ครับนี่สองตัวนี้เนาะครับเนาะ แล้วแม่นั่นก็สิ130น้อยๆนี่นะครับผม ขาดเหลือก็สิบ่หลายเนาะครับเนาะแม่ดอน130แต่ว่าสองตัวนี้30บวกขึ้นไปครับผม
แม่ดอน126
126เนาะครับเนาะแม่นี่เท่าไหร่ก็ครับนี่
136
136 26 36ความสูงนะครับเนาะ
แม่นครับตัวนี้ก็136
ครับผม แม่นี่150,000เนาะครับเนาะ แม่นี่ครับผมมานี่ สมบูรณ์พันล้านไว้นะครับเด้อมีใบมีหลอดให้ ควายอยู่คอกนี่มีอาการติดสัดพร้อมๆกันนะครับเด้อทั้งควายทั้งงัวนะครับเนาะมีอาการติดสัดพร้อมๆกันสมไว้พร้อมๆกันครับผม เพิ่นนะครับเฟื่อเพิ่นไล่งัวครับผม งัวกับควายก็เคยถือกันครับกันแนวนี้แหละครับผม สมบูรณ์พันล้านไว้58,000ครับเนี่ย ความสูงก็สีตามที่ เจ้าของเพิ่นบอกมาบางหันเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นตาเลี้ยงนาเลี้ยงนี่ครับนี่ ควายชุดนี้นะครับเนาะ เพราะว่าเป็นควายสาวเพิ่งไว้ผสมไว้ท้องแรกเนาะครับเนาะ แบบนี้ก็เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลเลยนะครับ เพราะว่าแฟนเพจแฟนครับ อยากเหมาไปทั้งสามเลยก็ได้เด้อครับเด้อ เหมาไปทั้งสามรถแห่ได้หลายปานไหนนอจังโทรหาเพิ่นครับต่อรองเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ เอาได้มาทางพี่เลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมลัดไว้ให้ เดี๋ยวเพิ่นไปทางใดล่ะ <coughs> เดี๋ยวผมจะขอจากเบอร์โทรจากเจ้าของเพิ่นให้เนาะครับเนาะ จังต่อรองกันเบิ่ง ในด้านจัดส่งถ้าว่าติดขัดว่าบ่มีรถรับส่งให้ก็โทรหาฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าแล้วครับผม ฮั้วเฉ่าเย่ารับส่งให้เนาะครับเนาะ ในคลิปนี้ก็ ซื้อขายกัน ในด้านจัดส่งนี่ฮั้วเฉ่าเย่าก็คิดค่ารถนะครับเด้อกิโลละ15 บาทครับผม กิโลละ15 บาทเนาะครับเนาะ ทั่วไทยแหละครับผมไกลๆปานไหนก็คือเก่าครับผม บ่ชาร์จขึ้นเนาะครับเนาะ หัวไปบ่ได้ย่างเขาไว้ครับ นั่นนะครับ หัวไปบ่ได้ย่างเขาไว้ครับว่านี่ ยังหันเลียนอ้อมอยู่จนคุ้ยตกใจ โอ้ มักสาวนี่แล้วครับฮั้วเฉ่าเย่า แฟนเพจแฟนครับก็สิใจตรงกันกับฮั้วเฉ่าเย่า เมื่อบอกกับว่าหูนะครับเนาะ แล้วก็มักทุกตัวนะครับหนาทุกตัวนะครับเนาะ อีกแม่หนึ่งบ่หนาไปนี่แต่ว่าราคาเพิ่นก็โอ้เราใจดีครับ ราคาก็ถือทิ้ง ฮั้วเฉ่าเย่าเนี่ยอยู่ครับผม บ่แน่นะครับหลายเพิ่นนะครับ ถือทิ้งก็เจ้าก็ซื้อเอาที่เพิ่นสิว่า FC ก็ได้ อยากได้นะครับแต่ว่าเงินบ่มีนะครับผม งัวก็เต็มคอกอยู่นะครับเนาะ คัน FC อยากให้ผมได้ดีก็คันว่าผมบ่กล้าซื้อก็เอาเงินให้ผมยืมนะครับ <laughs> ผมสิซื้อ อยากได้แฮงอยู่ครับแม่นี่ เอานะครับวันนี้ก็สิขอเบอร์โทรจาก เจ้าของเพิ่นให้เด้อครับเนาะแม่นี่หลายปานใดก็ครับสาวน้อยแม่นี่
35,000
35,000เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่แหละครับตัว สาวน้อยเนาะครับเนาะหนาย่นย่อน ลึงคอลึงท้องหลายครับผม ขุดเขาเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ฆ่าพยาธิเรียบร้อยบำรุงเรียบร้อย
ขาพยาธิครับผม ยานี่เพิ่นฉีดครบทุกแนวเลยครับเด้อทั้งงัวทั้งควายเนาะครับเนาะ ปากเปื่อยเท้าเปื่อยสี ฉีดไว้เรียบร้อยแล้วครับผมทั้งงัวทั้งควายเลยเนาะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็สมมาให้พร้อมครับผม บอกพิกัดบ้านอยู่อีกนะ
บ้านเขื่องคำตำบลเขื่องคำ
ครับผม
อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรครับ
ครับผมเบอร์โทรครับ ครับผม
085-780-6450 ครับ
ครับผมแฟนเพจแฟนครับขึ้นมักอยากได้สนใจตัวใดก็เป็นพิเศษก็โทรหาเพิ่นนะครับเด้อ อยู่จังหวัดยโสนี่แหละครับผม กล้องเขาน้อยหรือว่าขี่ขั้นขากง่ายนี่แหละครับ เขามาก็สังเกตว่ายากครับผมยันขึ้นถึงฝ่าจักน้อยเนาะครับเนาะ ยันขึ้นหลายนะครับเด้อบ่เห็นเด้อ สิเห็นขี่ขั้นขากง่ายนี่หรอกครับ สัญลักษณ์เนาะครับเนาะ โอ้ยหูอยู่ดอกคนที่ว่า FC ก็ได้ จัดหัวเฉาเย้าเรื่อยนะครับเนาะ เอาละครับผมคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะคลิปนี้จบไปเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ